สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉัน ดารณีโตรื่นค่ะ สำหรับในช่วงเย็นวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะ ได้มีมติแต่งตั้งโยกย้าย สี่สิบเอ็ด สังกัดกระทรวงศึกษาธิการค่ะ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมด้วยนายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ โฆษกกระทรวงศึกษาธิการและรองโฆษกกระทรวงศึกษาธิการ แถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ซึ่งครม.ค่ะได้มีมติเห็นชอบตามที่กระทรวงศึกษาธิการเสนอแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการระดับสูง สังกัดกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อทดแทนอัตราการเกษียณอายุราชการจำนวนสี่รายดังนี้ค่ะ หนึ่ง ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ไปดำรงตำแหน่งเป็นเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง นายอรรถพลสังขวาสี ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ไปเป็นเลขาธิการสภาการศึกษา สาม นายสุเทพแก่งสันเทีย เลขาธิการสภาการศึกษา ไปเป็นปลัดกระทรวงศึกษาธิการ และนายยศพลเวนุโกเศศ รองปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ไปเป็นเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาค่ะ
โอเคนะครับวันนี้วันนี้ก็มีการประชุมครม.ด้วยส่วนหนึ่ง วันนี้ก็มีการประชุมครม.นะครับซึ่งคณะครม.ก็เห็นชอบนะครับตามที่กระทรวงศึกษาธิการเสนอ นะครับกับก็มีการปรับ สี่สิบเอ็ด ปรับ สี่สิบเอ็ด นะครับก็มีการโยกย้ายท่านธนุนะครับจากเลขาอาชีวะไปเลขา พื้นฐานกับเพราะว่าท่านธนุ นะครับก็เคยเป็นรองอธิบดีเอ้ยเป็นรองเลขา มาหลายหลายปีนะครับมี น่าจะมีความ ความรู้ความชำนาญนะครับก็จบด็อกเตอร์ด้วย นะครับก็จะ แล้วก็ได้จากการที่ในกระบวนการ นะครับท่านรัฐมนตรีก็ได้มีการให้ให้เขียนวิสัยทัศน์ นะครับเขียนวิสัยทัศน์แล้วก็มีการเรียกมาสัมภาษณ์แต่แต่ละท่านนะครับดูประสบการณ์การทำงานดูอะไรต่างๆนะครับก็เรียนพิจารณาแล้วก็คือเนื่องจากท่านเลขาสพฐ เกษียณวิชาการก็จะหา อยากได้บุคคลนะครับที่จะไปสามารถทำงานกับ ทีมงานที่สพฐได้ก็คิดว่าท่านธนุน่าจะเหมาะสมที่สุดนะครับ ท่านรองเลขาทั้งสามท่านก็มีความเหมาะสม ทำงานคุ้นเคยกับท่านเลขาธนุท่านธนุอยู่แล้วนะครับน่าจะทำงาน กันได้ดี ไม่ต้องไปนั่งนับหนึ่งใหม่นะครับสามารถดำเนินการได้เลย ก็เลยได้มีการพิจารณาร่วมกันนะครับก็เลยเสนอ ท่านธนุ นะครับไปไปเป็นเลขาสพฐซึ่งวันนี้ครม.ก็เห็นชอบนะครับ ส่วน ท่านสุเทพนะครับก็ที่มาเรียกมาสัมภาษณ์แล้วก็ท่านท่าน แต่แรกก็ถามว่าท่านจะกลับอาชีวะไหมท่านก็บอกอยากอยากไปช่วยไปทำงานสำนักงานปลัดมากกว่า นะครับก็เลย เนื่องจากท่านเป็นผู้อาวุโสอันดับหนึ่ง นะครับตอนแรกว่าจะไปสสปทเหมือนกันแต่ว่าดูมาดู ดูประวัติแล้วนะครับท่านท่านไม่ไม่ได้อยู่สปทเดิมทีจะ ว่าจะเอาท่านสุเทพไปไว้สปทแทนนะครับแต่ว่ามาดูประวัติแล้วท่านท่านไม่ถนัดในด้านสปท เมื่อท่านเป็นผู้อาวุโสอันดับหนึ่งก็ให้สิทธิ์ท่านเลือกท่านก็เลือกสำนักปลัดนะครับเราก็เลย เอาไปสำนักแล้วก็ท่านเองท่านก็เคยอยู่ที่สำนักปลัดมาก่อนนะครับท่านจะเชี่ยวงานเชี่ยวชาญงานด้านบุคคลด้านอะไรต่างๆนะครับน่าจะคนที่ถูกกับงานก็เลยให้ท่านไปอยู่ สำนักปลัดนะครับแล้วท่านท่านธนุก็ถือว่า ไปไปสปทนะครับ ส่วน ท่านปลัดนะครับก็ไป ที่ สภาการศึกษานะครับก็ดูดูจากประวัติแล้วท่านเคยอยู่สภาการศึกษาท่านเคยทำในเรื่องของพรบนะครับพรบครู แล้วเนื่องจากพรบครูไม่ผ่าน นะครับ ไม่ไม่ไม่ผ่านสภาสภา หมดวาระไปก่อนนะครับจำเป็นที่จะต้องมีการทำพรบอีก นะครับถ้าเอาคนใหม่ไปทำมือมือ มือไม่ถึงท่านอรรถพลเนี่ยมันมันเดี๋ยวมันจะช้า นะครับผมว่าเนี่ยคือแค่ทำเนี่ยก็ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องพูดคุยกับท่านนิดหนึ่ง นะครับพูดคุยท่านหนึ่งว่าอยากให้ท่านท่านมาทำนะครับท่านเป็นผู้ผู้มีความรู้ความสามารถ นะครับมีความสามารถนะครับคิดว่ามาทำเนี่ยมัน ท่านก็เหลืออายุราชการหนึ่งปี นะครับอยู่หนึ่งปีด้วย นะครับแต่ว่าหนึ่งปีเนี่ยคิดว่าหนึ่งปีนี้พรบ น่าจะกลับเข้าไปได้ทันนะครับในการทำน่าจะทันนะครับถ้าเอาคนคนอื่นไปทำเนี่ยผมว่า ต้องมาเรียนรู้ใหม่นะครับในเรื่องพรบการศึกษาเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของอาชีวะก็จะมีตำแหน่งว่างอยู่นะครับก็เลย พิจารณานะครับจากผู้อาวุโสนะครับที่อาวุโสอยู่ต้นๆนะครับก็เห็นท่านยศพล นะครับ ที่เคยเป็นรองเลขาอาชีวะมานะครับก็คิดว่าน่ามาตรงนี้น่าจะ คนถูกงานแล้วก็ลองซาวซาวเสียงดู บุคลากรในอาชีวะแล้วก็ยินดี นะครับที่จะทำงานร่วมกับท่านยศพลก็เลยมีการพิจารณานะครับร่วมกันในการที่เสนอ